สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ณ วินาทีต่อจากนี้ไป ท่านจะได้พบกับรีวิวในช่วงของนิยายอิงประสบการณ์จริงในเรื่อง คืนหลอก วิญญานหลอน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ ให้เสียงโดย Rmc หรือ Ruankaew mobile chanel เสียงเอฟเฟคโดย Ghost Sounds และเสียงเอฟเฟคจาก Play Store ย้อนหลังในคืนวันเพ็ญคืนหนึ่ง เมื่อหลายปีที่ผ่านมา คืนนั้น ตัวของก้าน ซึ่งเป็นเด็กวัดไม่เคยลืมเลือนเลย สมัยนั้น ก้านยังเป็นเด็กอายุสัก 12 ขวบได้ ก้านเป็นเด็กวัด คืนนี้ก็ได้นัดกับเพื่อนๆไปดูหนัง ซึ่งเป็นหนังโรงในเรื่องคิงคอง สมัยนั้น ยังไม่มีไฟฟ้าหรือว่าไฟฟ้ายังเพิ่งเข้าถึง และก็บางบ้านยังใช้ตะเกียงให้แสงสว่างอยู่ บ้านไหนที่มีฐานะหน่อย ก็จะมีตะเกียงเจ้าพายุที่ส่องสว่าง ราวเกือบ1 ทุ่ม ก้านนัดกับเพื่อนๆไว้ที่บ้านของก้าน บ้านของก้านนั้นจะอยู่ใกล้สะพานข้ามแม่น้ำเล็กๆ เป็นสะพานไม้เก่าๆ แต่สะพานนั้นจะมุงหลังคาด้วยกระเบื้อง ซึ่งไม้ค่อนข้างจะผุ เพราะแถวนั้นเขาเรียกว่าขัวมุง เป็นภาษาเหนือที่ใช้เรียกชื่อที่ค่อนข้างจะเป็นภาษาที่ชาวบ้านเขาใช้กัน เรียกว่าขัวมุงนะครับ เพื่อนๆของก้านอายุก็รุ่นราวคราวเดียวกันราว5 คน คืนนั้นก็มาตามนัด พวกเขารวมกลุ่มกันไปที่จะไปดูหนังที่โรงหนังอย่างตั้งใจ ตอนนั้นบัตรผ่านประตูก็เก็บแค่คนละ3 บาทสำหรับเด็กๆนะครับ และผู้ใหญ่ก็5 บาทเท่านั้น ราว 4 ทุ่มครึ่งโรงหนังก็เลิก ก้านและเพื่อนๆก็เดินกลับบ้าน โดยบ้านของก้านนั้นอยู่ห่างจากโรงหนังแค่ 200 เมตรเท่านั้น แต่ทางที่กลับเป็นซอยแคบๆ ไม่มีแสงนีออนหรือไม่มีไฟกิ่งเลย นอกจากนั้นแสงจันทร์จากท้องฟ้าที่สาดส่องมาเท่านั้น จะเห็นเพียงเท่านั้น ก้านและเพื่อนๆเดินมาครึ่งทาง ก่อนถึงสะพานไม้เก่าๆ เพียง 50 เมตร ข้างหน้าพวกเด็กๆ ก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเดินข้างหน้าพวกเขา เขาเห็นด้านหลังจางเลือนลางจางๆ เป็นผู้หญิงในชุดผมยาว เดินนำหน้าเพียง 29 ได้ ก็นึกว่าคงเป็นคนที่มาดูหนัง และเดินกลับเช่นกัน ในตอนนั้น ก้านและพวกเด็กๆในกลุ่มคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า เฮ้ย พวกเรา มีผู้ใหญ่อยู่ข้างหน้าเรารีบเดินกลับด้วยจะดีไหม หลายคนก็ส่งเสียงตอบรับว่า เห็นด้วย ทั้งก้านกับเพื่อนเพื่อนเด็กๆทั้งหลายรีบวิ่งไป ตามผู้หญิงผมยาวใส่ชุดขาวที่เดินห่างอยู่ข้างหน้า พอมาทัน เพื่อนก้านที่ชื่อเบิ้มก็พูดว่า นะครับ รอผมด้วยครับ ขอกลับด้วยคนนะครับ จบเสียงพูดของเด็กๆ และเพื่อนเด็กๆของก้าน ก็ยังไม่มีเสียงตอบขานจากผู้หญิงผมยาวที่ชุดขาวคนนั้น เขาก็เดินหน้าไปต่อ แต่การเดินของเขานั้นเงียบมาก เหมือนไม่มีเสียงได้ยินเลย ใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นค่อนข้างขาวกลมกลืนกับแสงจันทร์ แต่ก็มองเห็นไม่ชัดเพราะมีผมยาวสยายมาปกปิดใบหน้า เด็กๆรีบเดินตามให้ทัน พอมาถึงสะพานไม้ผู้หญิงคนนั้นก็เหลียวหลัง กวักมือเรียก เด็กๆให้ข้ามสะพาน บรรยากาศในยามดึกคืนนั้น ได้ยินเสียงเพียงก้าวเดินของเด็กๆ พอเมื่อระยะก่อนถึงข้ามสะพานไม้ เวลาเราเดินข้ามบนสะพานก็จะได้ยินเสียงไม้ แต่ว่าเมื่อก่อนถึงข้ามสะพานไม้นั้น เราก็จะได้ยินเสียงเดิน แล้วก็ มีเสียง สุนัขเห่าหอนขึ้นเป็นระยะ เสียงสุนัขตัวหนึ่งที่บ้านหลังหนึ่งก็ได้หอนขึ้นมา อย่างน่ากลัว พร้อมกับการเรียกมือ กวักของผู้หญิงสาวที่หันมาให้เด็กๆได้เห็นหน้า ทุกคนได้เห็นพร้อมกันและต้องตกใจ มีความสงสัยที่อยากจะถามกัน ผู้หญิงคนนั้นเดินข้ามสะพานไม้เก่าๆที่คลอนแคลนตามปกติ แต่ใครๆก็เดินผ่านก็ได้ยินเสียงเดินของตัวเอง แต่ผู้หญิงคนนั้นเดินแบบไม่มีเสียงเหมือนลอยไม่ใช่เดิน และเมื่อเข้าสู่ขัวมุงที่ข้ามสะพาน ผู้หญิงหน้าขาวผมยาวใส่ชุดขาวได้หายวับไปทันที ก้านซึ่งเดินตามหลังไม่กี่ก้าว รู้ทันทีก่อนใคร ขนที่แขนและผมที่หัวลุกขึ้นมาเหมือนหน้าหนาวทันที ก้านโกยอ้าวบนสะพานก่อนใคร และตามด้วยเพื่อนๆทั้งหมดที่เห็นพร้อมกันอยู่ด้านหลัง และเมื่อทุกคนวิ่งออกจากขัวมุง และเหลียวกลับไปดู ก็ไม่เห็นผู้หญิงผมยาวชุดขาว เดินออกมาจากสะพานข้ามน้ำหรือขัวมุงเลย คืนนั้น หลายสิบคน ขอโทษฮะ 4-5 คนที่เป็นเพื่อนของก้านนั้น ก็โกยอ้าวกันอย่างไม่คิดชีวิต ซึ่งทุกคน ที่ไปดูหนังในค่ำคืนนั้น ยังจำได้ดีและยังเป็นเรื่องเล่าและจดจำจนถึงทุกวันนี้ด้วยความน่าขนหัวลุก เมื่อนึกถึงในอดีต ในค่ำคืนนั้น ขอขอบคุณนะครับในการติดตามรับฟังในรีวิวในการ เล่าเรื่องในแนวนวนิยายของ Rmc หรือ Ruankaew mobile chanel นะครับ พบกันโอกาสใหม่และโอกาสหน้า ในโอกาสต่อไปนะครับ ครั้งนี้ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ